มาเลยค่ะ มาพบกับ Honda Brio นะคะ เครื่อง 1.2V นะคะ ตัวนี้นะคะ 2 สีสไตล์เดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคันนี้ก่อนเลยค่ะ คันนี้นะคะเป็นรถปี 15 นะคะ ราคา 149,000 บาท ไฟหน้าฮาโลเจนนะคะ สีเดิมสวยๆเลยนะคะ ภายในเป็นเบาะหนังสีครีมทั้งคันเลยนะคะ อันนี้รถเดิมมากสำหรับใครที่ชอบเกียร์ธรรมดา ตัวนี้นะคะมีบาร์ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ สวยๆฉ่ำๆเลย เดี๋ยวเราไปดูคันขาวเลยจ้า คันขาวคันนี้นะคะ ดูโลโก้นะคะ Honda Brio Amaze นะคะ ตัวนี้มีเซ็นเซอร์หลังนะคะ ท่อสวยๆเลย สีเดิมสีขาวทั้งคัน เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันก่อนเลยนะคะ ด้านหลังห้องผู้โดยสารเป็นภายในเป็นเบาะหนังนะ มีที่พักแขนด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ ถือว่าสวยและตอบโจทย์เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าเลยนะคะ ด้านหน้าก็เป็นเบาะหนังเหมือนกัน คันนี้เกียร์ออโต้นะคะ ปี 14 นะคะ ราคา 159,000 บาทนะคะ คันนี้นะ ใครอยากได้เกียร์ออโต้มาดูคันนี้เลยจ้า คันนี้มีแม็กให้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ สวยๆฉ่ำๆเลยนะคะ ราคา 159,000 บาทนะคะ 2 คันนี้นะคะ ใครชอบเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้จัดไปเลยค่ะ